วันนี้ฟุตบอลชายทีมชาติไทย ฟื้นฟูร่างกายหลังชนะติมอร์ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2568 เวลา 16นาฬิกา30 นาที ฟุตบอลชายทีมชาติไทย ชุดซีเกม ลงทำการฝึกซ้อมต่อเนื่อง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชาย ในมหกรรมซีเกมรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A นัดที่ 2 ที่จะพบกับสิงคโปร์ การฝึกซ้อมครั้งนี้เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกาย และแก้ไขข้อผิดพลาด จากเกมนัดแรกที่ชนะติมอร์เลสเต 6-1 ก่อนการฝึกซ้อม ชัยพลอดทน นักเตะสารพัดประโยชน์จากสโมสร สุโขทัย FC ได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่ประมาทสิงคโปร์
โยพูดถึงเกมเมื่อวานหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
เกมเมื่อวานก็เป็นเกมแมตช์แรกในซีเกมก็ทุกคนก็ทำได้ดีก็ ทุกคนพยายามเต็มที่ครับ ก็ดีใจครับที่ชนะ
ครับ สิ่งที่ต้องปรับปรุงฮะสำหรับโยในเมื่อวานคิดว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างครับ
สิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือเรื่อง ทุกคนก็เพิ่งมารวมตัวกันครับก็เพิ่งกลับมาจากสโมสร ก็เพิ่งมารวมตัวก็ต้อง ปรับ ให้เข้ากับทีมให้ได้ครับ
ครับผมสำหรับเกมนัดต่อไปฮะที่จะต้องพบกับ สิงคโปร์ฮะเราจะเตรียมทีมอะไรยังไงต่อไปครับ
แน่นอนครับเราก็ไม่ประมาทก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ จะชนะเพื่อเข้ารอบต่อไป
ครับผม พูดถึงก้าวหน่อยครับที่เมื่อวานเพื่อนๆทุกคนยิงได้แล้วก็ไปชูเสื้อของก้าว ครับ
ก็เสียดายครับที่ ก้าวไม่ได้มา ร่วมทีมครับ ก็ ขอให้ก้าวหายไวๆนะครับแล้วก็ มาช่วยทีมกลับมาช่วยทีมเร็วๆนะครับ
สุดท้ายฝากถึงแฟนบอลให้ติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ถึงแฟนบอลชาวไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครับก็ ฝากติดตามเชียร์ แมตช์ต่อไปแล้วก็ จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
สำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันในมหกรรมซีเกมครั้งที่ 33 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A นัดที่ 2 พบกับสิงคโปร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 11 ธันวาคม 2565 เวลา 19 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD 36 และแอปพลิเคชัน True Vision Now